ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชาติสินสืบผลครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต่อยประติมากรค่ะ
พวกเราร่วมงานกันจัดการประกวดร้องเพลงสร้างสรรค์สังคมของประชาชื่นMRI
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งก็ผ่านไปด้วยดีนะแต่ทีนี้
ค่ะ
เขาก็ ควรจะมีคลิปที่แนะนำวิธีแกะเพลงใหม่อย่างวันนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีนักร้องเสียงดีอยู่คนอ่ะหมายเลข 4ใช่ไหมคุณต่อย
ค่ะหมายเลขสี่เสียงดีมากค่ะ
เสียงดีมากทีนี้เขาเลือกเพลง
ค่ะ ค่ะ ที่ไม่ตรงกับคีย์เขา
อาจ ไม่ได้ตรงกับคีย์หรืออาจจะไม่ตรงกับสไตล์ด้วยถ้าเขามาร้องเพลงความดีไม่มีขายเนี่ยเป็นจังหวะแบบเชื่อชีวิตเขาอาจจะร้องดีก็ได้
ค่ะ ค่ะ หน้าตาสวยอืม
เพราะว่าอย่างประตูวัดประตูคุกเนี่ย
เออใช่ ค่ะ
เป็นเสียงต่ำอะคำว่าอะไรนะที่จดไว้อะ คำว่าสู่เนี่ย
ค่ะ
ได้เห็นประตูสู่เนี่ยมันต่ำอย่างเงี้ย
สู่เออ
มันต่ำแล้วก็เสียงเขาก็ไม่ออก
มันเลยฟังต่ำมากอืม ค่ะ
เสียงเขาไม่ออกก็เสียคะแนน
จนฟังไม่ได้ยินเสียงอืม
เสียงไม่ออกก็
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็ร้องเขาพยายามให้เป็นลูกทุ่งอะเนาะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากเขายังคงจะไม่แบ่งเอื้อน แบ่งจังหวะจากคนแบบลูกทุ่งก็ยังไม่
ค่ะ
ชำนาญเนาะก็เลยหลุดจังหวะเขาพยายามจะทำให้เพราะนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นแบบหมายเลข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4นะผมก็เลย อยากจะมาแนะนำ
แนะนำอีกเพลงหนึ่งให้
เพลงความ
น่าจะเหมาะกับน้องเขานะคะอาจารย์
น้องเขาความดีไม่มีขาย
ค่ะ
แล้วก็บอกวิธีแกะทำนองเพลงใหม่ด้วย
ค่ะค่ะ
ฟังความดีไม่มีขายก่อน
อ่าลองฟังดูค่ะ
เดี๋ยวจะให้ต่อยเขาแกะให้ดูว่า
ค่ะ
วิธีแกะเพลงก็คือ เรายังจะไม่ร้องทันทีทำตัวเองให้เป็นเครื่องดนตรีก่อนนะเดี๋ยวทำให้เขาดูนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
หากความดีเป็นดังเสื้อที่วางชวนเชิญให้คน ใช้เงินซื้อได้ ก็คงมีคนสวมมากมาย อวดกัน
เนี่ยถ้า คนไม่เคยแกะเพลงอ่ะเขาจะร้องตามถูกไหม
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
จะร้องตามเลยหาความดีพอ
แต่ที่จริงไม่ให้ร้องตามเลย
อย่าเพิ่งร้องแต่
ให้ฝึกฟังทำนองจนคุ้นหูก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ทำตัวเองให้เป็นทำนองก่อนใช่
อ่าทำตัวเองก่อน
นี่ เป็นอย่างนี้นะพอได้เลยใช่ไหมทีนี้เราฟังทำนองก่อนแล้วจับทำนองก่อน
ค่ะจับทำนองก่อนนะคะ
เพราะว่า
ค่ะ
ฟังนะ เนี่ยฟังปุ๊บ ทำเสียงทำนองตามนี้
หากความดี
ดีดี ดี
เป็นดังเสื้อที่วางชวนเชิญให้คนใช้เงินซื้อได้
ดี ดีดีดี ดี ดี ดีดี ดี ดี ดี
ก็คงมี
ดีดีดี
คนสวมมากมาย
ดี ดีดี ดีดี
อวดกัน
ได้บ่เข้าใจไหม
อ่า
ต่อไป
หากความดีเป็นเงินใส่
ดีดีดี ดังๆดีดี
แอ ที ที่มีช่างบริกา
ดีดี ดี ดีดี
ร คงไม่เปลื
ดีดีดี
องเวลาเนิ่นนาน
ดีดี ดีดี ดี
จ้างเขาทำ
ดีดี
แต่ความดีเป็นทองคำพาคน
ดีดีดี ดี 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 และแต่เสียง
อืมค่ะ
แล้วแต่ตัวเราถนัดนะอย่างพี่ก็ชอบทำเสียงดีดีดีบางคนก็ชอบเสียงแดแดแดบางคนก็ฮัมบางคนก็จะพิ้ว
ค่ะ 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 คือยังไม่ต้องแบบว่าเอามาดูเนื้อร้องแล้วก็ฝึกร้องตามไปเลยยังไม่ต้องคือใช้ปากนี่แหละดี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 ตามตาม
ยังไม่ต้อง เห็นยัง จำได้เลยใช่ไหมเพราะว่าอะไรทำนองกำหนดจุดจำทำนองทำให้เราจำได้
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ่าอืม
ก็จะมาบอกการเลือกเพลงอะนะถ้าร้องแบบสไตล์เสียงเหมือนของน้องหมายเลข4
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะร้องเพลงแบบสูงๆเช่นความดีไม่มีขายแกะทำนองก่อนนะครับถ้าเป็นเสียงเหมือนหมายเลข2ก็เสียงดีนะแล้วเขาร้องมาแต่ที่เขาจำทำนองทำนองอาจจะยากไปสักหน่อยก็เลยแนะนำเพลงอะไรนะคุณต่อย
ค่ะ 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 เออเห็นแกบอกว่าเมืองไทยในฝัน
เมืองไทยในฝัน อันนี้มีประโยชน์สำหรับผู้ที่จะเข้าประกวดใหม่
นะคะก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไปฝึกทำทำนองให้ได้ก่อนนะคะ
ฝึกวิธีแกะ
อย่าเพิ่งไปร้องตามเพลงนะคะให้ฟังก่อนแล้วก็ทำเสียงตีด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 ีตามก่อนนะคะจนจบเพลง
เอ๊ะ ฟังเดียวเที่ยวเดียวได้จำได้เลยเนี่ยอันนี้เขาไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
ตอน โอ้ ใช่ค่ะครั้งแรก
<laughs> เพราะว่าเขามาร้องเพลงอะไรเมืองไทยเมืองไทยในฝันเนาะอันนี้เพิ่งมาได้ยินก็ยังงงเลยเฮ้ยเพลงนี้มีได้เลย
<coughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มาร้องเพลงเข้าห้องอัดกับอาจารย์ฉัตรนะคะก็เป็นครั้งแรก
<laughs> ก็มาผลิตเพลงกัน
เป็นครั้งแรกเลยอาจารย์บอก ต่อยตีดีดีก่อนนี้ ตีดีดีดีเอาพูดสิอะไรนะคะอาจารย์ให้หนูพูดตามใช่ตีดีดีดี <laughs> แล้วค่อยร้องตาม <laughs> ค่ะ
ดีดี ดีดี เออดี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 ถ้าเพราะว่าคำร้องที่เราเห็นเนี่ยมันสามารถร้องได้เป็นร้อยทำนองเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเมืองไทยในฝัน
เออ
ที่ฉันวาดหวังเอาไว้ยังก็ยังได้เลยมันได้หมดเลยแต่ทำนองในเพลงที่มันมีอยู่อันเดียวคือ
เออใช่ใช่ใช่ เขากำหนดไว้เออ
ดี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 
อืม
ดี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 มันเป็นแค่นี้
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกันต่อยเขาไม่ได้ทำนองเขาก็ร้องไม่ได้เหมือนกันเนาะเพลงท้าทายนี่นะ
<coughs> ค่ะ
ถ้าร้องถึงเนี่ยก็จะชนะได้โดยง่ายเพราะว่า
ค่ะ
แสดงอารมณ์เพลงได้ชัดเจนถ้าร้องไม่ถึงนี่โอ้โหตกรอบง่ายเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ตกเลยแหละโหนเสียงไม่ถึงนี่จบข่าว
เออ อาจารย์กาเลย
จบเลยนะคะ
ครับ
นักร้องนี่ถ้าโหนเสียงไม่ได้นี่คือจบเลยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
เมืองไทยในฝัน ที่ฉันวาดหวังเอาไว้ หากเป็นจริงได้ แลกกับหัวใจก็ยอม อยากให้ความรักมีมากมาย มีรอยยิ้มมารายล้อมต่างก็พร้อมเกื้อกูลกันตลอดเวลา